สวัสดีค่ะ One Day Vlog วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยและข้อปฏิบัติของ ช็อป Machine กันค่ะ
เข้าไม่ได้ค่ะ แต่งกายไม่ถูกระเบียบ
นี่คือตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่ไม่ถูกต้องในช็อป Machine นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้างค่ะ ภาพตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่ไม่ถูกต้อง อันดับแรกค่ะ ไม่รวบผมให้เรียบร้อย อันดับที่ 2 เสื้อช็อปสามารถใส่เข้าช็อปได้ แต่ถ้าปฏิบัติงานควรใส่ชุดหมีปฏิบัติมากกว่าเพื่อความปลอดภัย 3. ใส่รองเท้าไม่หุ้มส้น และนี่คือตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่ถูกต้องในช็อป Machine ค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่ถูกต้อง ภาพตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่ถูกต้อง 1. ถ้าเป็นผู้หญิงรวบผมให้เรียบร้อย 2. ใส่ชุดปฏิบัติงานคือชุดหมีค่ะ 3. ใส่รองเท้าหุ้มส้น รองเท้าหุ้มส้นที่บอกยกตัวอย่างก็คือรองเท้าผ้าใบค่ะ และนี่คือรูปเปรียบเทียบเครื่องแต่งกายของฝั่งที่ไม่ถูกต้องและถูกต้องค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการจำลองเหตุการณ์ความปลอดภัยในช็อป Machine ไม่ควรนำกระเป๋ามาวางขวางทางเดิน เพราะอาจทำให้สะดุดได้ ควรเก็บกระเป๋าไว้ในล็อกเกอร์ให้เรียบร้อยก่อนปฏิบัติงานค่ะ ไม่รวบผมให้เรียบร้อยทำให้ผมเข้าไปติดที่ตัวเครื่องกลึงได้ค่ะ รวบผมให้เรียบร้อยไม่ให้ผมเข้าไปพันติดเครื่องกลึงค่ะ คำแนะนำที่เราอยากนำมาฝาก ถ้าผมติดเครื่อง เพื่อนไม่ควรกระชากตัวอีกคนออก เพราะอาจได้รับบาดเจ็บหนักกว่าเดิม สิ่งที่ควรทำคือ ควรกดปุ่ม Emergency เพื่อหยุดเครื่องทันทีค่ะ
Paging Dr. B. Emergency, emergency.
ไม่ควรเอาหน้าเข้าใกล้เครื่องปาด เพราะอาจทำให้มีเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาได้ค่ะ สวมใส่แว่นตาป้องกันเศษเหล็ก และยืนดูห่างๆระหว่างที่เครื่องทำงานค่ะ ไม่ควรใช้มือจับชิ้นงาน อาจทำให้มือไปโดนเครื่องเจาะได้ค่ะ ยึดชิ้นงานให้แน่นกับตัวเครื่อง และเปิดเครื่องเจาะ เจาะไปที่ชิ้นงาน เมื่อปฏิบัติงานเสร็จสิ้น เช็คว่าเครื่องมือครบถ้วนหรือไม่ และนำกล่องเครื่องมือมาเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่เราอยากนำเสนอในเรื่องความปลอดภัยและข้อปฏิบัติของ ช็อป Machine หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Dr. B. Emergency, emergency. Paging Dr. B. Emergency.